เรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านครับ แต่บ้านหลังนี้ค่อนข้างจะแตกต่างจากบ้านหลังอื่น เพราะว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่อยู่ในสวนผลไม้ ส่วนความหลอนจะมากน้อยขนาดไหน ก่อนที่จะไปฟังเรื่องนี้กัน ยังไงรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้กันสักหน่อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว เรามาฟังเรื่องนี้กันดีกว่าครับ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณพลอยครับ โดยเรื่องนี้ต้องย้อนหลังกลับไปนานพอสมควร เกิดขึ้นในสมัยที่คุณพลอยยังเป็นเด็ก อายุประมาณแค่9 ขวบเท่านั้น ในตอนนั้นครอบครัวของคุณพลอยค่อนข้างจะยากจนพอสมควรครับ หลังจากที่ทางคุณพ่อคุณแม่เก็บหอมรอมริบได้เงินมาก้อนหนึ่ง ทั้งสองคนก็เลยคุยกันว่า อยากจะย้ายจังหวัดจากที่เดิมอยู่ในตอนนี้คืออยู่ที่จังหวัดระยอง อยากย้ายกลับไปที่จังหวัดบ้านเกิดของคุณแม่ คือที่จังหวัดจันทบุรี เมื่อตกลงกันได้แบบนั้นแล้ว ทั้งครอบครัวก็เลยเริ่มหาบ้านกันอยู่นานเลยครับ ไม่เจอบ้านที่ถูกใจกันสักที จนมีอยู่วันหนึ่งคุณพ่อได้พบเข้ากับบ้านหลังหนึ่ง บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่อยู่กลางสวนเลยครับ มีเนื้อที่เยอะ มีพื้นที่ของสวนด้วย โดยในสวนเองก็ได้มีการปลูกผลไม้ไว้มากมายหลากหลายชนิดเลยครับ เรียกได้ว่าเป็นสวนผสม ตั้งแต่มังคุด ทุเรียน มะไฟ กระท้อน มีหลากหลายอย่างมากๆ ไม่เพียงเท่านั้นครับ ถัดจากพื้นที่ของสวนเข้าไปที่ด้านหลังบ้าน ก็จะเป็นพื้นที่ของเหมืองพลอยเก่า ในตอนนั้นยังมีคนพักอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้นะครับ ตอนที่คุณพ่อไปเจอ เหมือนว่าบ้านหลังนี้มีคนพักอยู่อาศัย แล้วก็ได้ประกาศขายไปด้วย เมื่อคุณพ่อเห็นสถานที่โดยรวมของบ้านแล้ว ค่อนข้างที่จะถูกใจมากๆครับ บวกกับราคาที่เรียกได้ว่าถูกจนน่าเหลือเชื่อ แค่เพียง 200,000 บาทเท่านั้นในยุคนั้น ได้ทั้งบ้านและได้ทั้งสวนผลไม้ด้วย ถ้าไม่ซื้อก็คงจะแปลกมากๆ คุณพ่อก็เลยตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้ครับ หลังจากที่ได้บ้านหลังนี้มาครอบครอง คุณพ่อก็ได้ให้ช่างเข้าไปรีโนเวทบ้าน ทุกคนในครอบครัวชอบบ้านหลังนี้มากๆครับ แต่มันติดอยู่แค่อย่างเดียวก็คือการเดินทางเข้าออกบ้านหลังนี้นั้น มันค่อนข้างจะยากลำบาก โดยความที่พื้นที่ค่อนข้างจะอยู่ห่างไกลจากผู้คน บริเวณแถวนั้นก็มีร้านค้าเล็กๆเพียงแค่ร้านเดียว ทางเข้าบ้านก็เต็มไปด้วยป่าไผ่ ที่บริเวณใกล้กันก็จะมีบ่อน้ำขนาดใหญ่2บ่อ ซึ่งบ่อน้ำนี้ก็เคยมีประวัตินะครับ เคยมีแรงงานต่างด้าวลงไปเล่นน้ำที่บ่อนี้ แต่ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แรงงานต่างด้าวคนนั้นได้จมน้ำและเสียชีวิตอยู่ที่บ่อครับ เรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงที่ช่างเข้าไปรีโนเวทบ้านเลย ในช่วงแรกๆของการรีโนเวทบ้าน ช่างก็ทำงานเฉพาะช่วงเวลากลางวัน แต่หลังจากที่บ้านเริ่มเป็นรูปเป็นร่างใกล้จะเสร็จแล้ว ก็มีอุปกรณ์ต่างๆที่ต้องใช้ในการทำงานอยู่ในบ้านมากมาย ตั้งแต่อุปกรณ์ช่างรวมถึงสิ่งที่จะต้องติดตั้งในบ้านด้วย คุณพ่อก็เลยมีความจำเป็นต้องจัดหาคนมานอนเฝ้าครับ ซึ่งคนที่มาเฝ้าก็คือคุณปู่กับคุณย่า คุณย่าเล่าให้ฟังว่า ในตอนนั้นห้องน้ำในตัวบ้านยังทำไม่เสร็จนะครับ ทำให้ต้องออกมาเข้าห้องน้ำที่ด้านนอกของบ้าน ในกลางดึกคืนหนึ่ง ขณะที่คุณย่าเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วกำลังจะเดินกลับเข้าบ้าน แต่อยู่ๆสายตาของคุณย่าในตอนนั้น ก็ได้พบเห็นรูปร่างของเงาใครสักคนครับ เดินอยู่ในสวน แต่ด้วยความที่มันมืดมากๆ คุณย่ามองไม่เห็นรายละเอียดได้อย่างชัดเจน รู้เพียงแค่ว่าน่าจะเป็นคนเดินอยู่ในสวนอย่างแน่นอน คุณย่าก็เลยนำเรื่องที่เกิดขึ้นมาเล่าให้คุณพ่อฟัง คุณย่าบอกกับคุณพ่อว่า ตลอดระยะเวลาที่มานอนเฝ้าบ้านหลังนี้มีความรู้สึกแปลกๆอยู่ตลอดครับ รู้สึกเหมือนกับว่ามีคนเดินอยู่ในสวนตลอดทั้งคืน ซึ่งทางคุณพ่อเองก็ไม่ได้คิดอะไร ได้แต่ปลอบคุณย่าไปว่าไม่น่าจะมีอะไร พอด้วยความที่พื้นที่ของบ้านเป็นสวน อาจจะมีลมแรงทำให้ต้นไม้สั่นไหว ก็เลยทำให้รู้สึกไปแบบนั้น จากนั้นพอรีโนเวทบ้านเสร็จก็ได้มีการทำบุญขึ้นบ้านใหม่ วันนั้นก็เกิดเรื่องเช่นเดียวกันครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ทางคุณพ่อคุณแม่ได้ไปติดต่อกับวัดที่อยู่ใกล้บ้าน แจ้งกับหลวงพ่อไว้ว่าอยากจะนิมนต์พระมาเพื่อทำบุญบ้าน แต่พอถึงวันงานจริง ปรากฏว่าพระที่ต้องมาทำพิธีนั้นมาไม่ครบครับ เพราะว่าตัวพระท่านเองติดนิมนต์ที่อื่น พระที่มาถึงก่อนก็ได้ทำพิธีก่อน หลังจากที่ทำพิธีเสร็จ พระรูปที่เหลือก็เดินทางมาถึงแล้วก็เริ่มทำพิธีตาม เรื่องนี้ทำให้คุณพ่อกับคุณแม่ค่อนข้างจะหงุดหงิดและหัวเสียมากๆนะครับ เพราะว่าได้แจ้งกับทางวัดไว้ล่วงหน้าแล้ว ไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้ พิธีวันนั้นก็เสร็จสิ้นไป แต่หลังจากนั้นบ้านนี้ก็มีความแปลกเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆเลยครับ แม้ว่าตัวบ้านเองจะทำทุกอย่างเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว แต่ครอบครัวของคุณพลอยก็ดูเหมือนยังไม่พร้อมเข้ามาอยู่ครับ บางทีคุณพ่อก็ติดงานอยู่ที่ระยองมาอยู่ไม่ได้ และบางครั้งคุณแม่กับคุณพลอยก็มีความจำเป็นต้องอยู่ที่บ้านหลังอื่น ต้องมีปัญหาติดขัดอะไรสักอย่างเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ทำให้บ้านหลังนี้แทบจะไม่มีคนอยู่อาศัยเลยครับ อาจจะมีบ้างในบางครั้งนะครับ ที่มีการได้แวะเวียนเข้าไปนอนบ้าง หรือว่าบางทีที่เพื่อนคุณพ่อมาจากต่างจังหวัด ก็ได้ไปอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้อยู่บ้าง บ้านของคุณพลอยจะมีบ้านอีกหลังหนึ่งที่อยู่ติดกัน คือบ้านของคุณลุงกับคุณป้า ตัวของคุณพลอยเองค่อนข้างจะสนิทกับทั้งสองคนมาก โดยความที่ทั้งคู่มีลูกอยู่ในวัยไล่เลี่ยกับคุณพลอยทำให้ตัวของเธอเองไปนั่งเล่นอยู่ที่บ้านหลังนี้บ่อยๆ มีอยู่ครั้งหนึ่งคุณพลอยจำได้ว่า ในวันนั้นตัวของเธอเองได้อาศัยอยู่ที่บ้านกับคุณย่าแล้วก็มีพี่สาวอีกหนึ่งคน ทั้งหมดรวมอยู่ในบ้านหลังนั้น3คนครับ ในวันนั้นคุณพลอยก็ได้เดินไปนั่งเล่นที่บ้านของคุณลุงกับคุณป้าเหมือนเช่นทุกครั้ง ระหว่างที่นั่งเล่นอยู่ในบ้านคุณพลอยก็ได้ยินเป็นเสียงเรียกชื่อตัวเองดังมาจากไกลๆครับ ในตอนนั้นคิดว่าน่าจะเป็นคุณย่าก็เลยรีบขานรับออกไป แต่ในตอนนั้นเมื่อขานรับแล้วก็ไม่มีเสียงอะไรตอบกลับมา คุณพลอยก็เลยตัดสินใจเปิดประตูแล้วก็เดินออกไป แต่สิ่งที่เห็นก็ทำให้คุณพลอยต้องแปลกใจครับ คุณพลอยเห็นผู้ชายคนหนึ่งเดินอยู่ไม่ไกล ลักษณะท่าทางใกล้เคียงกับคุณปู่มากๆ เพราะคุณปู่เองเป็นคนที่ไม่ชอบใส่เสื้อและชอบใส่กางเกงบอลเดินไปเดินมา เมื่อเห็นแบบนั้นคุณพลอยด้วยความดีใจนึกว่าปู่มาครับก็เลยรีบวิ่งกลับไปที่บ้านทันที รีบวิ่งเข้าไปที่ห้องของคุณย่าถามคุณย่าว่าปู่มาแล้วหรอ คุณย่าได้แต่ทำหน้างงพร้อมทั้งตอบกลับมาว่าไม่ได้มานี่ทำไมหรอ คุณพลอยได้แต่งงและสงสัยไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองเห็นคืออะไร แต่ก็ตัดสินใจไม่ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับคุณย่าฟัง เพราะด้วยความที่ตัวเองเป็นเด็กถ้าพูดออกไปแล้วก็กลัวว่าคุณย่าจะหาว่าตัวเองเพ้อเจ้อ นั่นคือครั้งแรกที่คุณพลอยได้เจอเรื่องราวน่าประหลาด หลังจากนั้นคุณพลอยก็ได้กลับมาที่จังหวัดระยองและไม่ได้กลับไปที่บ้านหลังนั้นจนถึงช่วงเวลาปิดเทอมก็เลยได้กลับมาที่นี่อีกครั้งในช่วงหน้าหนาว ด้วยความที่บ้านหลังนี้เป็นบ้านสวนทำให้ช่วงเวลากลางคืนอากาศค่อนข้างจะเย็นมากๆคุณพลอยก็เลยชวนพี่สาวออกมานอนกันที่บริเวณห้องรับแขก ตั้งใจว่าจะนอนดูทีวีจนถึงดึกแล้วก็หลับไป จนถึงช่วงเวลากลางดึกพี่สาวเองได้หลับไปแล้ว เหลือเพียงแต่คุณพลอยที่ยังดูทีวีอยู่ในตอนนั้นอยู่ดีๆคุณพลอยก็มีความรู้สึกขนลุกแปลกๆรู้สึกได้ว่าน่าจะมีใครสักคนกำลังจ้องมองตัวเองอยู่จากพื้นที่ครัวด้านหลังบ้าน คุณพลอยก็เลยหันไปบริเวณนั้นอยู่หลายครั้งแต่ก็ไม่เห็นอะไรที่ดูผิดปกติ แต่เมื่อเจอหลายๆรอบเข้าก็ทำให้รู้สึกไม่ดี คุณพลอยตัดสินใจปิดทีวีแล้วก็เข้านอน ในความมืดตอนนั้นคุณพลอยได้นอนห่มผ้าแต่สายตาก็ยังจับจ้องไปที่บริเวณพื้นที่นั้น และอยู่ๆคุณพลอยก็ต้องตกใจอย่างสุดขีด เพราะอยู่ดีๆก็มีมือเล็กๆคู่หนึ่งมาจับที่บริเวณเหล็กดัด หลังจากนั้นก็มีหน้าของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งมัดแกละ ยืนหน้ามาแนบกับเหล็กดัดแล้วก็เริ่มยิ้มอ่อนๆมาทางคุณพลอย ด้วยอาการตกใจคุณพลอยได้แต่นอนตัวแข็งไม่รู้จะทำยังไง จะเข้าไปหาคุณย่าที่ห้องก็ทำไม่ได้เพราะบริเวณที่เด็กผู้หญิงคนนั้นเกาะอยู่คือบริเวณใกล้กับหน้าห้องของคุณย่า แต่ถ้าให้นอนอยู่ตรงนี้ต่อไปก็คงไม่ไหวเหมือนกัน คุณพลอยก็เลยตัดสินใจลุกขึ้นแล้วก็กั้นใจเดินเข้าห้องนอนของคุณแม่โดยที่ไม่ได้ปลุกพี่สาว ในวันต่อๆมาคุณพลอยก็ไม่ได้เล่าเหตุการณ์ที่ตัวเองเจอให้ใครฟังนะครับ เพราะอย่างที่ผมบอกไปคุณพลอยคิดว่าถ้านำเรื่องนี้ไปเล่าให้ผู้ใหญ่ฟังก็อาจจะโดนผู้ใหญ่ต่อว่าหาว่าตัวเองเพ้อเจ้อก็เป็นได้ หลังจากที่ครอบครัวของคุณพลอยได้บ้านหลังนี้มาสถานการณ์ต่างๆในบ้านก็เริ่มแย่ลง คุณพ่อกับคุณแม่ก็เริ่มทะเลาะกันบ่อยขึ้น บางครั้งบางทีก็ทะเลาะกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง ซึ่งคุณแม่เองก็อยู่ในช่วงท้องน้องคนที่สามอารมณ์อาจจะมีขึ้นขึ้นลงลงบ้าง พอทั้งสองคนทะเลาะกันหนักมากเข้าก็มีบางครั้งที่ทั้งคู่แยกย้ายกันไปนอนที่อื่น ทำให้สุดท้ายบ้านหลังนี้ก็อยู่กันไม่ครบครอบครัว แบบที่เล่าให้ฟังในช่วงแรกๆเลยครับ จนในที่สุดก็เกิดเรื่องพลิกผันของครอบครัวนี้ ในตอนนั้นคุณพ่อมีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง เพื่อนได้มาชักชวนให้คุณพ่อไปร่วมทำธุรกิจด้วย ซึ่งคุณพลอยมารู้ที่หลังว่าธุรกิจที่คุณพ่อทำนั้นเป็นธุรกิจสีเทาค่อนข้างจะไปทางดำ ต่อมาไม่นานเพื่อนคนนี้ก็ถูกจับ การขยายผลต่อเนื่องมาถึงคุณพ่อซึ่งในตอนนั้นคุณพ่อเองก็ไม่รู้ว่าธุรกิจที่ทำอยู่เป็นเรื่องผิดกฎหมาย แต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองเชื่อว่าคุณพ่อน่าจะรู้เห็นกับการทำผิดในครั้งนี้ก็เลยทำการจับกุมคุณพ่อและส่งเข้าเรือนจำ พอเป็นแบบนั้นเรื่องทุกอย่างก็ต้องมาลงอยู่กับทางคุณแม่หมดคุณแม่ต้องทำงานหาเลี้ยงทุกคนรวมถึงหาเงินไปสู้คดี ในช่วงแรกของการต่อสู้คุณแม่มีเงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่งจึงตัดสินใจจ้างทนาย แต่ว่าจนแล้วจนรอดก็เหมือนกับว่าคุณแม่ก็โดนทนายหลอกอีก ทำให้เงินเก็บที่มีต้องสูญหายไปทั้งหมด แต่การสู้คดีก็ยังคงต้องดำเนินต่อไป ในเมื่อไม่มีเงินแล้วคุณแม่ก็เลยตัดสินใจขายบ้านสวนหลังนี้ ทุกคนย้ายออกระหว่างที่รอขาย ด้วยความที่การต่อสู้เรื่องคดีนั้นจะต้องเข้าออกเมืองอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งค่อนข้างจะอยู่ห่างจากบ้านหลังนี้ การที่ย้ายไปอยู่ในเมืองก็คงเป็นเรื่องที่เหมาะสมกว่า ทำให้บ้านหลังนี้ถูกปิดไว้เฉยๆและไม่มีคนอยู่ แต่หลังจากนั้นไม่นานคุณลุงกับคุณป้าที่อยู่ข้างบ้านก็ได้โทรมาหาคุณแม่ สอบถามกับคุณแม่ว่าทำไมเข้ามาบ้านแล้วไม่เห็นแวะเยี่ยมกันบ้างเลย คุณแม่ได้แต่งงกับประโยคนั้นและได้บอกกับทั้งคู่ไปว่าตัวเองไม่ได้กลับบ้านเลยนะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า คุณป้าบอกว่าตัวคุณป้ามักจะเห็นไฟในบ้านเปิดอยู่บ่อยๆ และในบางครั้งก็มองเห็นคนเดินอยู่ในบ้านด้วย ก็เลยเข้าใจว่าครอบครัวของคุณพลอยได้กลับไปอยู่บ้าน เรื่องราวแบบนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ครั้งนั้นครั้งเดียวนะครับ คุณป้ากับคุณลุงก็มักจะโทรมาบอกคุณแม่อยู่บ่อยๆ บางครั้งหลังจากที่รับโทรศัพท์ คุณแม่ก็รีบขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปที่บ้านหลังนี้ทันที แต่ก็ไม่พบความผิดปกติแต่อย่างใด ทำให้ทุกคนคาดการณ์กันว่าน่าจะมีขโมยขึ้นบ้าน ซึ่งทางคุณป้าเองก็ได้แนะนำให้คุณแม่ลองติดกล้องวงจรปิดดู แต่ในยุคสมัยนั้นการที่ติดกล้องวงจรปิดมันต้องมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างจะแพงมากๆ คุณแม่ต้องเก็บเงินไว้สู้คดี ก็เลยไม่ได้ดำเนินการใดๆ หลังจากที่ประกาศขายบ้านไปได้ไม่นาน ก็เริ่มมีคนสนใจที่จะขอเข้ามาดูบ้าน ทำให้คุณแม่ต้องเข้าไปทำความสะอาดที่บ้านหลังนี้ก่อน ในวันนั้นคุณแม่ได้ชวนเพื่อนอีกคนหนึ่งไปด้วย ซึ่งเพื่อนคนนี้ครอบครัวของเพื่อนเองเป็นตำหนักทรง ทั้งสองคนก็แยกย้ายกันทำความสะอาด จนเหลือแค่พื้นที่หน้าบ้านกับพื้นที่ทางด้านหลังบ้าน แต่ด้วยความที่ตัวคุณแม่ยังท้องอ่อนๆอยู่ เพื่อนก็เลยให้คุณแม่ไปดูความเรียบร้อยที่สนามหน้าบ้าน ส่วนที่ด้านหลังบ้านเพื่อนจะออกไปทำเอง หลังจากที่ทั้งสองคนแยกย้ายกันได้ไม่นาน อยู่ดีๆ เพื่อนก็เดินเข้ามาหาคุณแม่ที่หน้าบ้าน พร้อมกับพูดขึ้นว่า ไปเถอะ ออกจากบ้านนี้กัน บ้านแกมันไม่ดี ฉันโทรหาแม่ฉันแล้ว เดี๋ยวแกไปหาแม่ฉันเลยนะ ซึ่งคุณแม่เองก็รู้จักกับเพื่อนคนนี้มานานมากแล้ว พอจะรู้ว่าเพื่อนต้องสัมผัสอะไรได้อย่างแน่นอน ก็เลยเชื่อเรื่องที่เพื่อนบอก ปิดบ้านแล้วก็เดินทางออกจากบ้าน ในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังขี่รถออกมานั้น เพื่อนก็ได้บอกกับคุณแม่ว่า ระหว่างที่เพื่อนกำลังนั่งถอนหญ้าอยู่ที่หลังบ้าน เพื่อนได้มองเห็นแม่ลูกคู่หนึ่งกำลังนั่งห้อยขาอยู่บนกิ่งกระท้อนที่ต้นด้านหลังบ้าน เรื่องที่ได้ยินนั้นทำให้คุณแม่ขนลุกไปทั้งตัว หลังจากนั้นทั้งคู่ก็เดินทางมาถึงที่บ้านของเพื่อน ซึ่งคุณแม่ของเพื่อนก็ได้รออยู่แล้ว แม่ของเพื่อนได้บอกว่า บ้านที่มึงอยู่มันไม่ดี มึงไปถามกับเจ้าของบ้านเลยนะ ว่าที่บ้านมันมีอะไร มึงไปถามเขาเลยนะ มึงรู้ไหมว่าเขาเอามึงถึงตาย คุณแม่ก็เลยตัดสินใจไปถามกับคนที่ขายบ้านให้ ซึ่งก็คือคุณยายคนหนึ่ง บ้านของแกอยู่ห่างออกไปไม่ไกลแค่ประมาณแค่เพียง1 กิโลเท่านั้น ซึ่งเมื่อไปถึงหลังจากที่พยายามสอบถาม คุณยายก็เอาแต่หัวร้อนใส่ พูดกับคุณแม่ว่า บ้านราคาถูกขนาดนี้มันจะมีอะไรอีกหรอ ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นฉันก็ไม่รู้หรอกนะ ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น ต้องรอลูกชายมาจากกรุงเทพก่อน คุณแม่ได้พยายามไปสอบถามความจริงกับคุณยายอยู่หลายรอบนะครับแต่ก็ไม่ได้คำตอบอะไรกลับมา แต่หลังจากที่พยายามตื้ออยู่นานแวะเวียนไปหาเกือบทุกวัน จนในที่สุดคุณยายก็ได้เล่าให้ฟังว่า บ้านหลังนี้แต่เดิมแกปล่อยให้เช่า มีอยู่ครั้งหนึ่งตำรวจได้มาเช่าอยู่ ซึ่งคุณยายเองก็ไม่รู้เหตุผลเหมือนกันว่าทำไมตำรวจนายนี้ถึงมาเช่าบ้านหลังนี้อยู่ เพราะคนที่เป็นตำรวจต้องเข้าไปทำงานอยู่ใจกลางเมือง ถ้าเดินทางออกจากบ้านหลังนี้ก็ค่อนข้างจะไกลมากๆไม่เข้าใจเหตุผลเหมือนกัน ครอบครัวนี้อยู่ด้วยกัน3คนพ่อแม่ลูก แต่สุดท้ายก็ไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น ผู้เป็นพ่อได้ตัดสินใจทำเรื่องที่เลวร้ายมากๆได้นำเมียและลูกไปผูกคอไปทิ้งไว้บนต้นกระท้อนที่ด้านหลังบ้าน ส่วนตัวของเขาเองก็เดินกลับเข้ามาในบ้านและใช้ปืนยิงตัวเองจนเสียชีวิต หลังจากที่เกิดเรื่องราวทั้งหมดขึ้นหลังจากที่เคลียร์ทุกอย่างแล้วคุณป้าก็ได้ปล่อยเช่าบ้านหลังนี้อีกครั้ง ก็มีคนงานก่อสร้างมาเช่าอยู่และได้พบเข้ากับวิญญาณของสองแม่ลูกจนอยู่ไม่ได้สุดท้ายก็ต้องย้ายออกไป คุณยายพยายามสอหาวิธีการแก้ต่างๆมีบางคนบอกว่าให้คุณยายตัดกิ่งที่เคยมีการผูกคอบนต้นกระท้อนนั้นทิ้งไป ซึ่งตัวแกก็ทำตาม แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมวิญญาณของสองแม่ลูกยังอยู่ที่เดิม ระหว่างที่เล่าไปก็โมโหไป คุณยายก็ด่าขึ้นมาว่า อีชิบหาย บ้านก็บ้านกูยังเสือกมาไล่ลูกบ้านกูอีก หลังจากที่คุณแม่ได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วก็ค่อนข้างที่จะตกใจมากๆแต่ในตอนนั้นก็ไม่อยากจะพูดหรือว่าทำอะไรมากมายนะครับเพราะคุณแม่ตั้งใจอยากจะขายบ้านให้ได้มากกว่า เวลาผ่านไปประมาณ1อาทิตย์คุณแม่ก็ได้รับข่าวที่น่าเศร้าใจมีคนมาแจ้งบอกว่าตัวของคุณยายที่เป็นเจ้าของบ้านคนเก่าได้ถูกพบเป็นศพลอยอยู่ในบ่อที่ใกล้กับบ้านหลังนี้ ซึ่งไม่มีใครรู้เลยว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น เพราะระดับน้ำในบ่อนี้อยู่แค่ประมาณหน้าอกเท่านั้นไม่น่าจะจมน้ำได้ โดยก่อนที่ตัวแกเองจะเสียชีวิตได้บอกกับคนใกล้ตัวว่าจะไปหาหน่อไม้ที่บริเวณตีนเขา จนสุดท้ายก็มาพบเป็นศพลอยอยู่ในบ่อน้ำบ้านหลังนี้ยังคงถูกปิดต่อไปเรื่อยๆระหว่างที่รอการขายซึ่งถ้ามีคนจะขอเข้าไปดูบ้านคุณแม่ก็ต้องเข้าไปทำความสะอาดก่อน ซึ่งมีอยู่ครั้งหนึ่งคุณแม่มีความจำเป็นต้องเข้าไปเพียงลำพัง ในตอนนั้นก็เลยตัดสินใจพาหมาตัวหนึ่งเข้าไปด้วย หมาตัวนี้เป็นหมาของที่บ้านตาบอดข้างหนึ่ง ซึ่งปกติก็คุ้นเคยเพราะอยู่ที่บ้านหลังนี้อยู่แล้ว ระหว่างที่คุณแม่กำลังทำความสะอาดอยู่ในบ้านก็เริ่มสังเกตว่าหมาหายไป คุณแม่ก็เลยเดินตามออกไปดูที่ด้านหลังบ้าน ก็พบว่าหมาตัวนี้หัวได้ไปติดกับรั้วลวดหนามเป็นลักษณะบ่วง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นได้ยังไงคุณแม่ไปเจอพอดีก็เลยช่วยออกมาได้ วันนั้นก็ผ่านไปจนมีครั้งหนึ่งคุณแม่ต้องเข้าไปทำความสะอาดอีกเช่นเดิม และได้พาหมาตัวนี้ไปด้วย คุณแม่เริ่มต้นทำความสะอาดตั้งแต่เช้าแต่พอถึงช่วงเย็นก่อนที่จะกลับก็หาหมาตัวนี้ไม่เจอ เรียกเท่าไหร่ก็ไม่มา คุณแม่ก็เลยเดินไปที่จุดเดิมอีกครั้ง แต่ในรอบนี้ปรากฏว่าคอของมันได้ติดอยู่ที่เดิมเหมือนคราวที่แล้ว แต่รอบนี้มันแน่นมาก ทำให้หมาตายอยู่ตรงนั้นเลย เวลาก็ผ่านไปคุณแม่เองก็ยังวุ่นๆกับเรื่องคดีของคุณพ่อซึ่งทำให้ไม่มีเวลาไปหาแม่ของเพื่อนที่เป็นร่างทรง ในตอนนั้นอยู่ดีๆวันหนึ่งคุณแม่ก็มีอาการตกเลือดระหว่างที่อยู่ที่ทำงาน ทำให้ได้เดินทางไปที่โรงพยาบาล หลังจากที่คุณหมอได้ตรวจสอบก็แจ้งกับคุณแม่ว่าเด็กในท้องเสียชีวิตแล้ว ซึ่งเหตุการณ์นั้นทำให้คุณแม่เสียใจเป็นอย่างมาก เพราะในตอนที่เกิดเรื่องนั้นคุณแม่เองได้ตั้งครรภ์ประมาณ5 เดือนแล้ว ด้วยความเสียใจและกลัวว่าเรื่องร้ายกำลังจะเกิดขึ้นอีก คุณแม่ก็เลยเดินทางไปหาเพื่อนที่บ้านเพื่อสอบถามกับคุณแม่ของเพื่อนว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ คุณแม่ของเพื่อนที่เป็นร่างทรงได้บอกว่า มันจบแล้วเดี๋ยวบ้านก็ขายได้ มันเอาไปแล้วนี่ ซึ่งคุณแม่เข้าใจคำนี้ได้ทันทีเพราะก่อนหน้านี้เคยบอกว่าวิญญาณจะเอาถึงตาย อาจจะเป็นเหตุผลส่วนหนึ่งที่ทำให้ตัวเองแท้งลูกก็เป็นได้ ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานบ้านหลังนี้ก็ขายได้จริงๆโดยครอบครัวของคุณพลอยขายบ้านหลังนี้ไปค่อนข้างที่จะขาดทุนพอสมควรจากที่คำนวณค่าใช้จ่ายต่างๆค่ารีโนเวทรวมกับค่าบ้านค่าที่ตกอยู่ประมาณ 1,700,000 บาท แต่สุดท้ายก็ขายได้เพียงแค่ 800,000 บาทเท่านั้น หลังจากที่ขายบ้านได้คุณแม่ก็นำเงินทั้งหมดไปว่าจ้างทนาย และในที่สุดก็สามารถช่วยคุณพ่อออกมาจนได้ หลังจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นเวลาก็ผ่านมานานพอสมควร คุณพลอยโตขึ้นคุณพลอยก็มีโอกาสผ่านไปที่บ้านหลังนี้อีกครั้ง แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจและน่าขนลุกเป็นอย่างมาก เพราะในตอนนี้กลับกลายเป็นว่าบ้านทั้งสองหลังที่อยู่กลางสวนคือบ้านเก่าของคุณพลอยและบ้านของคุณลุงกับคุณป้าที่อยู่ติดกันทั้งสองหลังตอนนี้ได้ถูกปิดคุณลุงกับคุณป้าได้พากันย้ายไปอยู่ที่ต่างประเทศส่วนบ้านเก่าของคุณพลอยนั้นหลังจากที่เจ้าของใหม่ได้ซื้อไปก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงไม่ย้ายเข้าไปอยู่ ซึ่งในตอนนี้ที่หน้าบ้านหลังนั้นก็ได้มีการเขียนป้ายประกาศขายติดไว้ และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวเรื่องนี้น่ากลัวและขนลุกไปตามๆกันเลยใช่ไหมครับ พื้นที่ของบ้านสวนเองถ้าเพื่อนๆนึกภาพตามแล้วค่อนข้างจะน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะครับ ในช่วงเวลากลางคืนรอบๆข้างก็จะมืดทั้งหมด มีเพียงเสียงต้นไม้ที่พลิ้วไหวไปตามลม แค่นึกภาพตามก็ขนลุกไปทั้งตัวแล้วล่ะครับ เพื่อนๆล่ะครับชอบบ้านสวนกันบ้างหรือเปล่าคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปถ้าเพื่อนๆชื่นชอบสไตล์การเล่าของช่องนี้ยังไงรบกวนช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วย ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ